ก็วันนี้นะครับ ก็จะมาขออนุญาตรีวิว เครื่อง Icom ไอ ซี วี แปดสิบ อ่า ตัวนี้เป็น ไอ ซี วี แปดสิบ อี นะครับ ตัวนี้ชัดเจนว่าเป็นจีนนะครับ ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นจีนที่ค่อนข้างจะเป็นเกรด A คือมีความใกล้ใกล้เคียงกันที่สุดละ ที่ขายกันอยู่ตามท้องตลาดนะครับ ก็อยู่พันพันกว่าบาท ลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ คืออะไรอ่า วันนี้จะมารีวิวว่าวิธีดูว่าแท้กับเทียมเป็นยังไงนะครับ ส่วนเครื่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ เครื่องที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือเครื่อง ไอ ซี วี แปดสิบ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องแท้ เครื่องแท้ เป็นเครื่องสเปคญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง มาเอาตั้งตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็เริ่มแกะเลย แน่นอนครับ เครื่องจีนครับ คู่มือที่ให้มาจะไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่อันนี้ยังดูไม่ได้ เนื่องจากบางที่เนี่ยเขาให้คู่มือที่ค่อนข้างค่อนข้างเนียน ผ่านไป แบต เครื่อง คลิป อันนี้คงไม่ต้องรีวิว อันนี้ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นตัวปิด เป็นตัวปิดอยู่ข้างเครื่อง เสา แท่น แท่นนี้ดูง่ายครับ ของเทียม เนื้อวัสดุ แล้วก็ถ้าเกิดเดิมๆจะมีตัวสติกเกอร์ที่แปะตัว Icom ไว้ ปิดเอาไว้เลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว front จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนของของแท้เท่าไหร่ หลักๆอุปกรณ์ไม่ค่อยน่าสนใจครับ อุปกรณ์เราหาซื้อหรือเราใช้ของเทียมได้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ผลไม่มีผลต่อการใช้งานของเรา มาดูนี่ หลักๆที่เราจะต้องใช้อยู่กับมันทุกวันนะครับ นี่เครื่องก่อน อันนี้เทียมอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แยกไปก่อน หลักๆคือเรามามาเทียบนะครับ เครื่องสองเครื่องนะครับของเครื่องนี้ ของเครื่องนี้ ซ้ายอ่ะ เครื่องเครื่องเทียมเป็นเครื่องเป็นเครื่องจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องขวาเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ มาดูกันเบื้องต้น ใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงใกล้เคียงกัน สิ่งที่ สามารถดูได้แต่อันนี้ผมว่าต้องใช้ความ ความชำนาญพอสมควรกับเรื่องของสีจอนะครับ อย่างแรก จอที่ใช้วัสดุไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือเป็นจอที่บอร์ดนะ สีเห็นไหมครับ สีตอนติดเครื่อง ของแท้จะออกขาวนวลขุ่นเทาๆอย่างนี้ข้างขวาของแท้นะครับ ญี่ปุ่น ซ้าย อ่าจีนนะครับ จีนน้องหมวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สีจะไม่เหมือนกัน ลองสลับข้างดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไฟมันมีผลหรือเปล่า ก็ยังคงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังคงเหมือนเดิม ในเรื่องของสี มันไม่ค่อยเหมือนสักทีเดียว เห็นไหม อ่า อันนี้ก็ดูนะครับ แน่นอนว่าถ้าเป็น วี แปดสิบ วี แปดสิบ อี เนี่ย อันนี้หมวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการยึด รุ่นนี้ที่ขายอยู่ในยุโรป น้องจีนเราก็ไปก๊อปมาซะ เอามาขายในบ้านเรานะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่บ้านเราเอาเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็น วี แปดสิบ ที อันนี้ ก็จะสามารถจดตทได้ อ่า ตัวนี้ วี แปดสิบ เฉยๆเลย เป็น อันนี้เป็นซีรีส์ที่ขายอยู่ใน ญี่ปุ่น เลย ก็จะไม่มีการส่งออกไปไหนนะครับ E จะเป็นยุโรป อันนี้คือขายบ้านเขา T ก็จะเป็นแทงโก้ก็จะเป็นของโซนไทยเรา อันนี้มาดูเนื้อเนื้อเนื้อพลาสติกเนื้อยาง เนื้อยางนะครับ เนื้อยางของแท้ยางจะออกเทาๆ ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหม จะออกเทาๆหน่อย แต่ฝั่งนี้จะออกเป็นดำหน่อย แล้วจะไม่เนื้อพลาสติกมันจะคนละคนละคนละงานคนละเกรดกัน สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้อันนี้ผมว่าอันนี้ดูได้ชัดเจน ดูใกล้ๆนะครับ ก็คือตัวปุ่มกดนะครับ เห็นไหม ตัวปุ่มกดของแท้จะค่อนข้างคม คมอย่างนี้เลย จุดๆๆก็จะคม ของจีนเราก็จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มันจะไม่เนียนตาเหมือนของแท้อย่างนี้ มันจะอย่างนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ใกล้เคียงนะครับ เราดูได้ว่ามันชัดเจน อันนี้ดูมาแล้วแล้วว่าใกล้เคียง คู่ บี เอ็น ซี นี้ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ต้องใช้ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเนื้อพลาสติก ของตัว body มัน คือของแท้มันจะออกดูจับแล้วมันถนัดมือกว่า มันจะดูแข็งแรงกว่า นะฮะที่ของของน้องหมวยเนี่ย มันจะดู ก้องแกงกว่านิดนึง แล้วก็สีจะออกเป็นดำเงามากกว่านะฮะที่ของแท้มันจะออกเป็นเชิง ดำด้านดำด้านดำด้าน ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดเนี่ยผมไม่แน่ว่ากล้องมันจะสามารถ เทียบได้ไหม เพราะว่าผมใช้ GoPro ในการอัด ก็เดี๋ยวลองดู น่าจะพอได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเรื่องของมิติในเรื่องของสีมันจะ เงาแตกต่างกัน อันนี้ต้องใช้ความชำนาญสำหรับคนที่เล่นของแท้ของ Icom นะครับ เอกลักษณ์ของอุปกรณ์ของเขาจะค่อนข้าง แข็งแรง รูไมค์นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้นะครับ ที่ ยังไม่มีล็อตไหนของน้องหมวยที่ทำมาเหมือน ก็คือฝาหลัง เห็นไหมครับ ฝาหลังของแท้จะลื่นๆนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นวัสดุลื่นๆ ของน้องหมวยจะเป็นสากๆอย่างนี้ ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆ เห็นไหม ว่ามันแตกต่างนะครับ นี่ นี่น้องหมวย แล้วนี่คือของ ญี่ปุ่นจะเป็นลื่นๆเป็นเงาๆกว่า วัสดุชัดเจนครับตรงนี้ กระเถิบลงมาครับ เลเบลครับตรงนี้ แตกต่างชัดเจนก็คือ ถ้าของน้องหมวยเนี่ยมันจะมีไอ้แถบตรงเนี้ย มาเลย แต่ที่ของแท้เนี่ย เส้นสั้นนี่นะครับ มีหกเส้น เส้นยาวสองเส้น โดย เส้นสั้น จะอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์หรือตำแหน่งการวางตัวไอคอนของเขาจะไม่เหมือนกัน ของแท้นี่นะครับ ของญี่ปุ่นจะคมไอคอนคมอย่างเงี้ย เห็นไหมเอ่ย ในขณะที่ของจีนจะออกหนากว่า เทียบเฟรมต่อเฟรมนะครับ อย่างนี้ เห็นไหม มันมันจะคมต่างกัน แตกต่างกัน อันนี้จะคมกว่า นี่มันจะออกหนากว่า คือถ้าพลิกหงายดูมาเนี่ย ผมว่านะ ใกล้เคียง คือรู้เลยแหละ ถ้าเกิด จับมาหงายหลังดูก็จะใกล้เคียง นี่คือตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรสำหรับนี่คือจีนที่เป็นเกรดที่ค่อนข้างดีแล้วในขณะนี้นะครับ ส่วนแน่นอนถ้าเครื่องไม่แท้นะครับ แบตคุณไม่แท้แน่นอน ในกรณีถ้าคุณไปเจอนะครับ วัสดุก็จะแตกต่างกัน คลิปนะครับ อย่างนี้ นี่คือของแท้ และนี่คือของเทียมนะครับ แต่ถามผมว่าคลิปแท้คลิปเทียมต่างกันไหม ผมว่าไม่ต่างกัน มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเครื่องคุณแท้ อุปกรณ์เสริมคุณจะเทียมอันนี้ไม่น่าเกลียด ใช้งานได้ นะครับ ต่อไป นี่ อ๋อผมเกือบลืมเสาครับเสา เสาอากาศอันนี้ข้างขวานี่คือของแท้นะครับ ข้างซ้ายนี่คือของเทียมของจีน ขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันแต่คุณสังเกตอะไรไหมที่ตุ่มข้างบนนะครับ อ่า ของเทียมมันจะเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้ ส่วนครอบปลายจะเล็กกว่า ของแท้มันจะใหญ่กว่า อ่าแล้วก็เนื้อของยางเนี่ย ของแท้จะนิ่มมาก นิ่ม ยางจะให้ตัวได้เยอะมากนะครับยางจะให้ตัวได้เยอะจริงๆแต่ส่วนในที่ของปลอมเนี่ย ก็จะไม่ค่อยให้ตัวละมันก็จะเริ่มตึง แล้วก็จะ ไม่ค่อยผมว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะที่ของแท้มันจะยืดหยุ่นกว่า อ่า ชัดเจนนะครับการเทียบ frame by frame นะครับ คือผมต้องขออภัยด้วยบางทีบางทีมันอาจจะต้องดูแปลกๆครับผม มอนิเตอร์ผ่านสมาร์ทโฟนแล้วมันจะ delay นิดนึง แต่ตุ่มจะเห็นได้ชัดนะดูแค่ตรงนี้นะครับ อันนี้เห็นชัดแน่ๆอืม เห็นไหมครับ อ่า เนาะอ่าเสาแล้วครับ เทียมแท้แยกกันไว้ อันนี้ต่อไปผมว่าอันนี้ชัดเจน เสียงเปิดเครื่องครับของตัวแท้กับของจีน ก็ยังทำไม่เหมือนนะฮะตัวนี้เป็นเกรดเกรดค่อนข้างสูงเอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังแท้ดูนะครับ เทียม เห็นไหม มันแตกต่าง แท้ นี่นะครับ คือรุ่นนี้อยากจะบอกว่าภาครับมันดีมากนะครับนี่ขนาดผมถอดเสานะ ผมรับได้ รุนแรงมากนะครับ อ่ะนะ เสียงเปิดเสียงปิดนะครับ เสียงปิดเทียม มันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เสียงเปิดเครื่องไม่เหมือนกันโดยโดยสิ้นเชิง ไม่เหมือนกันจริงอีกรอบ นี่ของเทียมนะครับ ปิดเครื่องแท้ เครื่องเทียม ไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ ต่อไปฟังก์ชันลับในการไม่ใช่ฟังก์ชันหรอกฟังก์ชันในการ setting ของเครื่องมีผลนะครับ เดี๋ยวนะ เครื่องเครื่องเทียมจะ กดยากนิดหนึ่งในการเข้า setting นะครับ โอ้ ไม่เข้าเลย อ่า เครื่องแท้นะครับ กดไม่ต้องลงน้ำหนักเลย เข้าเลยเห็นไหมครับ อ่าเราเลื่อนไป ดูนะครับ โหมดนี้ แอล ซี ดี นะครับ เรามาดูเอาแท้ก่อน แท้นะครับ ดูนะครับว่า แอล ซี ดี เวลาที่เรา เดี๋ยวนะผมขอจะดูก่อน เวลาที่เราเลื่อนเป็นออโต้มันก็จะเข้มใช่ไหมครับ เลื่อนเป็น โลมันก็จะจาง ปะ auto low auto เข้ม low ก็จะจางเห็นไหมครับ ฟังก์ชันนี้ของแท้จะใช้ได้ วางไว้ก่อน มาดูของปลอมกันบ้างเดี๋ยวเรียกว่าของปลอมมาดูของน้องหมวยกันบ้าง นี่นะครับ auto นะ low นะครับ auto low auto low ไม่มีผลครับ ฟังก์ชันนี้ทำงานไม่ได้ ไม่สามารถใช้ได้จริง สำหรับเครื่องน้องหมวยนะครับ ใช้งานไม่ได้ ไม่สามารถปรับให้จอเป็น low ได้ แล้วก็ เรื่องของลูกบิด ของจีนเนี่ยยังยังคงมีปัญหาเรื่องของการทำลูกบิด มันยังไม่ smooth ในการทำนะครับ มันยังไม่เหมือนของแท้ที่มันจะค่อนข้างที่เป็นจังหวะชัดเจน ต่อไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ สมมติว่า เดี๋ยวนะครับ คือผมตั้งเครื่องนี้ วี แปดสิบ มันสามารถตั้งให้มันสวิป การใช้งานของอุปกรณ์ได้ เรื่องของปุ่ม เมื่อกี้ผมผมลืมไปพอดีผมผมตั้งตัวนี้ ตัวนี้ไว้ก่อนหน้านี้ผมตั้งไว้เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า ตั้งให้มันกลับมาเป็น volume ก่อนเป็นค่า standard นี่นะ ของแท้นะครับ นี่คือของแท้มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาหมุนมันจะเป็นจังหวะชัดเจนนะครับ ว่าเวลาที่คุณหมุนมันก็จะตรง เวลาที่ของแท้นะครับ คุณมาดูนะครับ หมุนเป็นล็อก เนี่ย เนี่ย มันไม่ค่อย ไม่ค่อย บางทีมันเลื่อน เลื่อนไปเบิ้ลอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย match เท่าไหร่ แล้วก็ดูเรื่องของจอนะครับ ผมว่าของแท้ทำจอสวยกว่าเยอะ เครื่องญี่ปุ่นจะทำจอสวยกว่านะครับ นี่ยิ่งพอมาเปิดเครื่องปุ๊บมันยิ่งเห็นชัดเลย ยิ่งเห็นชัด ยิ่งเห็นชัด อันนี้ชัดเจน ก็ ผมว่าชัดเจนละ สำหรับเรื่องของ การใช้งาน เรื่องของวอลลุ่มนะครับ สมมติว่าเราตั้งเข้ากันที่ สิบสี่ คือของของของจีนเนี่ยมันจะดังกว่า แต่มันจะดังไม่ไม่เพราะ มันจะดังเหมือนออกแตกหน่อย ของญี่ปุ่นจะ เบากว่า แต่มันรู้สึกได้ว่ามันจะไม่ไม่แตกแน่นอน ก็โดยรวมคลิปนี้นะครับ ก็ให้เห็นเรื่องของ อุปกรณ์ของ วี แปดสิบ อี ที่เป็นของจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ วี แปดสิบ ที่เป็น ของญี่ปุ่น ก็เผื่อ เพื่อนๆที่มีคำถามว่า วิธีดูดูยังไงเครื่อง วี แปดสิบ มันดูแท้ดูเทียมยังไง เพื่อป้องกันว่าเราซื้อมือสองในบอร์ดแล้ว มีปัญหาว่าเครื่องคุณได้มาแท้ไหม คือไม่ต้องเสียเวลาแกะบอร์ดให้เสียเวลาคุณแค่มีไฟ ของมันนะครับ คือแบตแค่มีไฟพอ ทำตามวิธีที่ผมอธิบายไปเมื่อข้างต้นนั่นคือการเปิดเครื่องขึ้นมาดูเสียงเสียง จอ ฟังก์ชัน แอล อี ดี ในการลดหรี่ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน ในการสวิตช์ปุ่มต่างๆ แค่นี้คุณก็จะรู้แล้วว่าว่าของแท้ของว่ามันเป็นของแท้หรือของเทียม แน่นอนว่าเรื่องเสียงของการเปิดและปิดเนี่ย มันฝังอยู่ในเมนบอร์ด ฉะนั้นไม่ว่าคุณอาจจะโดนข้างนอกอาจจะแท้หมดเลย แต่ไส้มันเป็นของเป็นเป็นบอร์ดจีนแค่แค่เปิดเครื่องคุณก็รู้ หรือการเทียบดูสีของจอ ก็จะดูรู้เหมือนกัน ต่อให้คุณโดนสับมาขนาดไหน ถ้าถ้าคุณรู้ตำหนิพวกนี้นะครับ วี แปดสิบ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยกลัวตอนซื้อ วี แปดสิบ ว่า มันจะเจอของจีนไหม เพราะมันเยอะมาก แต่ถ้าเกิดด้วยด้วยของ วิธีดูตรงเนี้ย ถ้าถ้าดูแล้วเนี่ย ดูเป็นแล้วเนี่ย ไม่น่ากลัวครับ วี แปดสิบ เป็นเครื่องที่น่าใช้ ฟังก์ชันดี สแกนดี แบตอึด แล้วยิ่งตัวนี้ของผมมันเป็น ลิเธียมด้วย ลิเธียมของโรงงานเลย ก็ลงตัวครับ ผมมองว่ามัน ใช้งานง่าย ขอแค่ดูเป็น วี แปดสิบ จะไม่น่ากลัวครับ ยังไงแล้วคลิปวันนี้ก็ ขอบคุณครับ